สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 20 ตุลาคม 2566 นะครับ วันนี้ SET ปิดตลาดนะครับ สรุปทั้งวันนั้น ลบอยู่ 23 จุดนะครับ ทำไม SET ถึงลงไปเยอะขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปดูกันว่า SET ลบ 23.56 จุด อยู่ที่ 1,399.48 จุดนะครับ ในที่สุด SET ก็ล่วงลงมาอยู่ที่ 1,300 แล้วนะครับ นี่คือจังหวะของ SET นะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดว่าเราไปดูความเคลื่อนไหวของ SET ก่อนที่จะไปดู ราคาอื่นกันนะครับ จะเห็นว่า SET นั้นนะครับร่วงลงมาที่ 1,390 ราคาของ SET ก็ลงตามจังหวะของ MACD ที่ชี้ลงนะครับ RSI ก็ยังคงชี้ลงนะครับ แม้ว่าวันนี้นะครับจะมี volume เป็น volume ขายซะส่วนใหญ่เป็น volume ซื้อซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าเป็นแท่งเทียนสีเขียว นะครับ11 ล้าน billion นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น volume ซื้อหมายความว่า เขาคิดว่าถึงจังหวะที่ช่องช้อนซื้อแล้วนะครับ เขาคิดว่าตรงนี้เป็นจุดที่ต่ำสุดนะครับ แต่ว่าถ้าเราดูตรงนี้นะครับ เรายังเห็นว่ามันจะลงได้อีกนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะ MACD มัน ยังชี้ตัวว่า ยังลงต่อได้อีกนะครับ ตรง MACD นี่นะครับ เขายังชี้ลงนะครับ เขายังมีโอกาสที่จะ ลงต่อได้อีกนะครับ MACD นะครับ แล้วก็ RSI ต้องลงไปที่ 20 นะครับ เส้น RSI ต้องลงไปที่ 20 แล้ว MACD ก็ยังคงลงต่อนะครับ เพราะฉะนั้น โอกาสมันยังลงไปที่ อาจจะลงไปที่ 1,300 360 หรือ 340 อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วค่อยเป็นจังหวะ ซื้อนะครับ มีวันสำคัญใดๆหรือเปล่านะครับ ช่วงนี้ถ้าเราดูก็ยังคงไม่เห็นมีอะไรนะครับ แล้วก็การเมืองก็ยังคง ทรงๆตัวนะครับ ก็เศรษฐกิจ ก็จะเหมือนกับว่า จะเป็นเรื่องของเป็นการเผาจริงๆนะครับ ดูจากจังหวะของช่วงจังหวะของราคาต่างๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปดูนะครับดาวโจนส์ก็ยังลงนะครับ ลงไปลบ250นะครับ ดาวโจนส์ก็ยังลง แล้วก็ ตัวที่เป็น ค่าน้ำมันก็พุ่งขึ้นมานะครับ ค่าน้ำมันค่า ทองคำก็พุ่งขึ้นมานะครับ คือมันจะสวนทางกันนะครับ ถ้า SET ย่อลงไปทองคำจะพุ่งสวนขึ้นไปนะครับ แล้วก็ทองคำก็ไปใกล้ 2,000 ดอลลาร์ต่อออนนะครับ ตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ 1,983.88 ออนต่อดอลลาร์นะครับ ค่าน้ำมันก็พุ่งขึ้นมานะครับ WTI ก็อยู่ที่ 89.52 ส่วน Brent Spot ก็อยู่ที่ 93 นะครับ น้ำมันก็พุ่งขึ้นมานะครับ แล้วก็ค่าเงินบาทก็ยังคงทรงๆตัวนะครับ อยู่ที่ 36.50 บาทต่อดอลลาร์นะครับ ซึ่งMAI ก็ลบ 8 นะครับ เราก็อยู่ที่ 407.88 จุดนะครับ ซึ่งมี หุ้นเวียดนามยังคงบวกขึ้นมาเล็กน้อย แล้วก็จาการ์ตาบวกเล็กน้อย แต่ว่าหุ้นอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์เป็น NASDAQ เป็น S&P เป็น Nikkei นะครับ เป็น Kospi แล้วก็หังเสงเซี่ยงไฮ้ ไต้หวันแดงหมดนะครับ เพราะนั้นเราแดงทั่วภูมิภาคนะครับ แต่ว่าเราแดงแดงแบบแดงเถือกๆคือแดงเข้มๆนะครับ แดงสีเลือดหมูนะครับ เข้มกว่าชาวบ้านเขา ชาวบ้านก็แค่แดงธรรมดานะครับ อันนี้ก็พูดถึงตลาดทั่วไปแล้วก็ราคาของ SET นะครับ ว่าจะมีโอกาสยังคงลงได้อีกนะครับ พรุ่งนี้ก็มาลุ้นกันต่อนะพรุ่งนี้เผอิญว่า เป็นวันศุกร์พอดี วันนี้เป็นวันศุกร์พอดี เพราะฉะนั้น ตลาดหยุดพอดีพอดีนะครับ ถือว่าเป็นการเบรกจังหวะนะครับ ก็ถือว่าการเบรกตลาดหยุดไว้ 2 วันเพื่อราคาในวันจันทร์อาจจะพุ่งขึ้นมานะครับ เราก็รอลุ้นว่าพุ่งขึ้นมา ได้หรือเปล่านะครับในวันจันทร์นะครับ วันนี้เราก็จะไปดู Top Money In นะครับสำหรับ Top 4 Top 5 นะครับ Top 5 ของ Top Money In ทั้งสิ้นนะครับ ว่ามีเม็ดเงินนั้น เข้าไปเก็งกำไรในจังหวะของหุ้นตัวไหนดีนะครับ ไปเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะครับ PSP นะครับ PSP ตัวนี้ก็เพิ่ง เข้ามาในตลาดหลักทรัพย์ได้ไม่นานนะครับ ก็รู้สึกว่าสั้นๆนะครับ ยังคงจะดูอะไรไม่ได้มากมายนะครับ แต่ว่าเราก็ต้อง เชื่อนะครับว่าเขา เข้ามาอยู่ในเม็ดเงิน ที่มีมากที่สุดในขณะนี้ อันนี้บอกก่อนนะครับว่าเขาเรียงลำดับ จากตารางแล้วก็มีเม็ดเงินเข้าจริง ซึ่งเก็งกำไรจริงนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะเอาอย่างยกตัวอย่างเช่นเอาสิริเข้ามาอยู่ๆเราก็เอาสิริเข้ามาเรามาพูดเรื่องสิริมันไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เรียงจาก เอาของจริงนะครับ เม็ดเงินมีเงินเข้าจริงนะครับ เราก็พูดจากจังหวะและลำดับของ ราคาจริงๆนะครับ จากที่เขาสำรวจกันมานะครับ ตัวแรกก็จะเป็น PSP นะครับ ซึ่ง PSP นั้น 3 เดือนที่ผ่านมาก็ลบอยู่ 20% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบอยู่ 15% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ ลบอยู่ 3.05% PE 31 เท่านะครับ ไม่มี yield ไม่มี DPS แต่ว่ามี EPS ก็คือกำไรสุทธิต่อหุ้นอยู่ที่ 0.19 สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะของเขาหน่อยนะครับว่ายังคง เก็งกำไรได้ต่อไปหรือเปล่า ตอนนี้ราคายืนอยู่เหนือกึ่งกลาง linear regression นะครับ แล้วก็แต่ว่าราคายังต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band ราคา sideway ด้านข้าง จะเห็นว่าเขา sideway มานานแล้วนะครับ จากตรงนี้นะครับถึงตรงนี้ก็เกือบ 2 เดือนนะครับ เกือบ 2 เดือนกว่านะครับ เดือนกว่าๆนะครับ และถ้าเกิดเขายังคง sideway ไปด้านข้าง เขาก็จะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปด้านบน ก่อนจะพุ่งก็ต้องดูว่า RSI อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ RSI อยู่ที่ 38 แสดงว่ายังไม่พุ่ง MACD อยู่แค่ 0 อยู่ต่ำกว่าเส้น zero นะครับ เพราะนั้นพวกนี้ยังไม่พุ่งนะครับ แล้วก็ NVDR ก็แม้ว่าจะมี volume เข้าก็ตามนะครับ แล้วก็ volume ภายในก็ดูเหมือนว่าเป็น volume ขายซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้น ท่านที่เข้ามาเล่นช่วงนี้ก็ถือว่า เหมือนกับ ยืมเงินเข้าออกเฉยๆนะครับ เหมือนกับผลัดเปลี่ยนเฉยๆนะครับ ผลัดเปลี่ยนเม็ดเงินเฉยๆนะครับ เพราะนั้นยังไม่ได้กำไรนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ เพราะว่าเขารู้สึกว่าจะ sideway down ลงมาเรื่อยๆนะครับ ราคาล่าสุดก็อยู่ที่ 7.95 นะครับ สำหรับ SPS นะครับ ก็มีเม็ดเงินเข้ามา 112.77 M แล้วก็มี value อยู่ 384.373 M นะครับ ถัดมานะครับตัวปตท GC นะครับปตท GC นั้นวันนี้ก็แม้ว่ามีเม็ดเงินเข้ามามากกว่าปตท EP นะครับ แต่ราคาร่วงลงไปถึง 0.50 นะครับ อยู่ที่ 33.25 บาทไอ้33.25 บาทนะครับ โดยนะครับไม่มี PE ไม่มีการปันผล แต่ว่ามี yield อยู่ 2.96 แล้วก็มี EPS อยู่ลบ 1.22 นะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาลบอยู่ 10% นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 1% แล้วก็เท่ากันกับ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาลบไป 1.8ไอ้48%นะครับ ไปดูจังหวะของกราฟของเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เก็งกำไรได้หรือเปล่านะครับ ดูจังหวะแบบนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่เข้าเก็งกำไรนะครับ เพราะว่าอะไรครับ Parabolic SAR ไข่จุดไข่ปลาอยู่ด้านล่าง 3 จุดนะครับ แสดงว่าราคาจะค่อยๆ sideway เลือกข้างเป็นขาขึ้นไปที่ linear regression สูงสุดนะครับ โดยล่าสุดเป็น volume เข้าซะส่วนใหญ่เลยเป็นแท่งสีเขียว 13 million นะครับ แล้วก็ MACD ยังคงยืนเหนือเส้น zero แล้วก็ sideway ไปด้านข้างถึงจะ sideway up ขึ้นไปที่เส้น zero นะครับ เหนือเส้นสัญญาณนะครับ แล้วก็ RSI ก็ลงมาที่ 43 นะครับ ยังมีโอกาสดีดกลับขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นปตท GC ก็เข้าใจว่าถัดไปจะเป็นการค่อยๆทำกำไร แต่ว่าตอนนี้เขาเลือกข้างเป็นขาลงนะครับ Bollinger Band บีบตัวเข้ามากัน Parabolic SAR รองรับอยู่ด้านล่าง แต่ว่าเขาเลือกเป็นขาลงนะครับ แล้วก็มี doji ที่เหมือนมีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง แสดงว่าในวันถัดไปหรืออาทิตย์หน้า อาจจะ เลือกข้างเป็นขาขึ้นแล้วก็พุ่ง พุ่งขึ้นไปนะครับทำกำไรจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ ยังมีโอกาสทำกำไรได้นะครับ ท่านที่ มีอยู่แล้วก็ถือรอให้มันลุ้นให้มันคือต้องอดทนทำให้กำไร ถือให้กำไรสูงขึ้นไปนะครับส่วนท่านที่ยังไม่มีก็ รอดูจังหวะและโอกาสค่อยเข้าที่หลังนะครับ คือเงินอยู่กับเราดีที่สุดนะครับเม็ดเงินอยู่กับเราดีที่สุด ก็อย่าเพิ่ง ลงทุนถ้าเรายังไม่มั่นใจนะเป็นนักลงทุนที่ดีต้องมีความมั่นใจมากกว่า 50% ถึงจะไม่ขาดทุนนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ความคิดของท่านเองนะครับ ก็จัดการ mindset ของตนเองให้ดีนะครับก่อนที่จะลงทุนใดๆนะครับ ถัดมาตัวที่ 3 หรือปตท EP นะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นไปทั้ง 2 บาท เป็นตัวเดียวที่บวกทะลุขึ้นมานะครับ แล้วก็ 3 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 8.8.78% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 4.83% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 2.66% PE 8.50 มี yield อยู่ 5.39 แล้วก็มี EPS อยู่ 9.72 แล้วก็มี DPS อยู่ 4.25 สตางค์นะครับต่อหุ้นนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะ sideway ขึ้นไปนะครับยังคงเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับ แล้วก็ยังดูโอกาสว่ายังมีจังหวะ sideway up ขึ้นไปเห็นได้จากอะไรครับ MACD ยังคงชี้ขึ้นนะครับ สำคัญคือต้องดู MACD ยังคงชี้ขึ้นนะครับ เรามาไขความลับของการเดินทางของราคานะครับ โดย RSI sideway ขึ้นไปที่ 59 มีโอกาสราคาจะพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ แล้วราคา เลือกอยู่ด้านบนของ Parabolic SAR นะครับยืนอยู่เหนือเส้น2และวัน จังหวะ sideway up ขึ้นไป ถือว่าหุ้นจะค่อยๆทำกำไร แล้วก็การเลือกข้างของ Bollinger Band นะครับบีบตัวเข้าไปหากันของ 3 เส้น แล้วยืนอยู่เหนือกึ่งกลางค่อนไปทางฝั่งด้านบน ขึ้นไปทาง linear regression สูงสุด ก็จะทำกำไรให้กับท่านนักลงทุน ในโอกาสอันใกล้นี้จะไปสูงสุดที่ 185 บาทนะครับหรือ 170 178 บาทขึ้นไป ท่านเห็นแบบนี้ท่านก็ ต้องทำไงครับ เก็งกำไรนะครับ ก็คือเตรียมขายทำกำไร เพราะว่าเมื่อเขาขึ้นไปถึงจุดสูงสุดเสร็จ เราก็ต้องตั้งกั้นเอาไว้นะครับ อย่างเช่นเขาขึ้นไปที่ 180 บาท เราก็ต้องตั้งขายไว้ที่ 180 บาท พอมันร่วงลงมาต่ำกว่า 180 บาท แล้วก็คัดก็เอากำไรออกไปนะครับ แล้วก็ไปรอที่จังหวะถัดไปนะครับ คือหุ้นแบบนี้เขาจะ ยก low ทำ new high นะครับ อันนี้คือยก low ทำ new high แล้วก็ยก low แล้วก็ทำ new high แล้วก็ยก low ทำ new high เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นหุ้นจังหวะ sideway up ของตัวปตท EP ก็จะมีโอกาสไปที่ 185 บาท หรือ 190 บาทในอนาคตนะครับ ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังทำกำไรนะครับ แต่ว่าต้องรู้จักช่วงจังหวะ เราต้องรู้จังหวะการโยนตัวของราคา แล้วก็ เข้าแล้วออกในจังหวะที่ถูกต้อง ออกในจังหวะที่สูงทำกำไรที่สูง ออกเสร็จก็รอเข้าในจังหวะที่ต่ำสุด เพราะนั้นยังไงก็ได้กำไรนะครับ ถ้าเกิดท่านดูchannel นี้แล้วก็ ทำตาม หรือเก็งจังหวะของ การ life cycle ของราคานะครับ ก็เป็นการขึ้นลงของราคาเราก็รู้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ลองมาดูเรื่อยๆนะครับ ถัดมาตัวที่ 4 JMT นะครับ JMT วันนี้ก็ ลบลงไปตั้ง 1.25 สตางค์หรือ 1 บาทสลึงนะครับ อยู่ราคาอยู่ที่ 32 บาทนะครับ3เดือนที่ผ่านมาลบไป 14% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 30% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป 15 รู้สึกว่าอาทิตย์นี้ร่วงหนักเลยนะครับ มี PE 24 เท่า มี yield 3.25 แล้วก็มี EPS 0.69 ส่วนเงินปันผลก็มีอยู่ 0.34 สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะของเขานะครับ คือเขาร่วงลงมาอย่างแรงนะครับ แล้วก็ลง เห็นไหมครับว่าเขาเปิดกระโดดลงมานะครับเขาปิดกระโดดเป็นขาลงนะครับ อันนี้ขาแรกปิดกระโดดเป็นขาลงแล้วแถมเขาถ้าราคามันจะกลับไปที่เดิม เขาต้องปิด gap ตรงนี้ให้ได้นะครับ ปิด gap ตรงนี้ให้ได้ ปรากฏว่าเขายังลงและลงต่อตรงนี้นะครับ เมื่อลงต่อตรงนี้แต่เขาไม่สามารถปิด gap ได้คือต้องมีราคาขึ้นไปปิด gap ตรงนี้ ปรากฏว่าเขาไม่ปิด gap เพราะฉะนั้นเขาต้องร่วงต่อนะครับ การร่วงแบบนี้ก็ถือว่าเป็นขาลงอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ราคายังคงร่วงต่ำกว่าเส้นสี เขียวแท่งเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันยังไม่ใช่สัญญาณการ turnaround หรือ rebound ราคา มันยังลงได้อีกนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ MACD ยังคงชี้ลงนะครับ แล้ว RSI ล่ะก็อยู่แค่ 22 เรายังลงได้อีกนะครับ ตัวนี้โอกาสที่จะลงไปที่ 17 ก็มีสูงนะครับ เห็นดูจากตรงนี้เราก็ถือว่า จังหวะนี้ยังไม่ใช่จังหวะเข้าช้อน จังหวะช้อนก็คือที่ราคา 30 บาท ต้องเข้าช้อนที่ราคา 30 บาท แล้วก็มันก็จะ sideway กลับขึ้นไป ชนเส้น2รายวันแล้วย่อแล้วก็พุ่งชนอีกรอบหนึ่ง ถึงจะขึ้นไปแล้วเปลี่ยนเทรนแต่ว่าตอนนี้ยังเป็นจังหวะ trend sideway up นะครับ ยังถือว่า ถ้ายังกลับตัวได้ทันราคาจะ sideway up ราคายก low ทำ new high ยก low ทำ new high ต่อไป แต่ถ้า กลับตัวไม่ทัน มันก็จะเปลี่ยน trend จาก trend sideway up เป็น trend sideway down นะครับ ก็เป็นเรื่องง่ายๆที่รู้ไม่ยากนะครับ ถ้าไม่ขึ้นก็ต้องลงแค่นั้นเองนะครับ แต่ท่านนักลงทุนก็ต้องพิจารณาดูดีๆนะครับว่าถ้าลงแล้วมันลงเพราะอะไร อันนี้คือ จังหวะที่ลงพร้อมกับเซตที่ลงวันนี้นะครับ 23 จุดนะครับ ถือว่าโหดมากนะครับ เบ็ดเสร็จ SET เนี่ย1เดือนนี้ก็ลงไปเกือบ100กว่าจุดนะครับ แต่ว่า 2 เดือนที่ผ่านมาลงไปเกือบ 180 จุดแล้วนะครับ ถือว่าโหดมากนะครับ การลงคนนี้นะครับจาก 1,500 1,500 1,800 ลงมาเหลือ 1,000 1,300 1,390 ถือว่าโหดสุดๆเลยนะครับ ก็ใครบอกว่าได้กำไรช่วงนี้ ก็ถือว่าสุดยอดนักลงทุนนะครับ เพราะว่าท่านจับพอร์ตและ rebalance พอร์ตได้อย่างแยบยลมากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านใดที่บอกว่าพอขายได้พอสม่ำเสมอเสมอตัวได้ ก็ถือว่าเป็นสุดยอดนักลงทุนอีกท่านก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านใด ยังคงบอกว่าโอ้ขาดทุนหนัก แต่ยังขาดทุนยังพอใช้จ่ายได้ ก็ถือว่าท่านยังคงเป็นที่สุดยอดจริงๆ หมายว่ายังมีองค์ความรู้อยู่ คือรู้จักจัดการ ระบบเซตของตัวเอง รู้จักการ mindset ของตัวเอง แต่ถ้าท่านใดบอกว่าขาดทุนกระจุยกระจาย และยังคงขาดทุนสม่ำเสมอ และไม่เห็นมีกำไร อันนั้นคือ ยินดีด้วยท่านเป็นบุคคลธรรมดาทั่วไปที่เข้ามาเล่นหุ้นแล้วเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านอยากเก่งแล้วก็อยากทำกำไรได้ต้องมาดูช anel นี้ให้เยอะๆนะครับ หมายว่า ต้องดูให้รู้ถึงแก่นแท้นะครับว่า ในจังหวะของแต่ละตัวในการขึ้นลงของเขานะครับ เราก็บอกแค่ว่ามันขึ้นมันต่ำสุดมันก็ต้องขึ้นไปสูงสุด เมื่อสูงสุดมันก็ต้องลงมาต่ำสุด เมื่อต่ำสุดมันก็ต้องกลับขึ้นไปที่สูงสุด แค่จังหวะ การขึ้นตีขึ้นลงของราคามันแตกต่างกัน ก็ขอให้จับตาดูให้ดีก็แค่นี้นะครับ ท่านอยากได้ท่านก็ลองวิเคราะห์พินิจดูว่า แอดมินช่องนี้อธิบายไว้อย่างไร แล้วบอกย้ำแล้วย้ำอีกนะครับว่าอย่าเชื่อใจใครนอกจากใจตัวเราเองนะครับ ขนาดใจตัวเองยังไม่ซื่อสัตย์แล้วจะเชื่อฟังใครได้อีกนะครับ การเล่นหุ้นมันมีการหลอกลวงหลายแบบ บางทีก็ หลอกลวงหน้าด้านๆนะครับ พูดให้เราเชื่อใจกันหน้าด้านๆซึ่งท่านก็ฟังเอาไว้นะครับ กรุณารับฟังแล้วก็ แปลความหมายให้ออก แล้วก็ ค่อยจัดการตามความหมายที่ท่านเข้าใจสุดท้ายนั้นนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กราบขอบคุณสำหรับท่านนักลงทุนที่กรุณากดปุ่มสมัครสมาชิกและ โอนเงินหรือโดเนท ค่าสมาชิกรายเดือนเข้ามาเพื่อติดตามกันไว้เป็นกำลังใจให้แก่กันและกัน ท่านเป็นกำลังใจให้กับเรา เราก็เป็นกำลังใจแม้จะเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆแล้วแถมขอเงินจากท่านด้วยเราก็ยังบอกว่าจะทำงานเป็นกำลังใจกับท่านด้วย ก็ท่านก็พิจารณาดูดีๆนะครับ ท่านจะเชื่อใจเราหรือเปล่านะครับ อันนี้เราก็ฝากท่านไว้คิดนะครับ เราพบกันในคลิปดีๆถัดไป สวัสดีครับ